สวัสดีค่ะไม้ค่ะแล้ววันนี้นะคะไม้ก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็วันนี้เราคอสเพลย์มาอีกแล้วนะคะวันนี้ไม้ก็คอสเป็นนามินะคะแต่ว่าชุดมันแบบอ่า นิดนึงมันไม่ใช่ชุดนามิแบบเป๊ะๆไงจะมาเป๊ะไม่ได้มันเป็นชุดจาก Movie Stampede นะคะอ่ะแล้ววันนี้ไม้ก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะอยู่กับงานทะแดน Bandai Card Games Fest ค่ะก็วันนี้เรียกได้ว่าเป็นงานการ์ดเกม Bandai ที่ใหญ่มากเวอร์วังถึงกับแบบว่าตอนแรกไม่ได้จัดที่นี่จัดที่อื่นแต่ว่าย้ายมาจัดที่เซนเวิลด์เลยนะเพราะว่าแบบเขาจัดใหญ่มากจริงๆเพราะวันนี้เรามีแข่งการ์ดทั้งหมดห้าการ์ดด้วยกันนะคะมีวันพีซ ยู เอ Battle Spirit Dragon Ball ดิจิมอนแข่งทั้งหมดห้าการ์ดเนาะอ่ะจริงๆไม้แข่งไปแล้วรอบแรกเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อเช้าคนเยอะมากแล้วก็วุ่นวายมากนะก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าไว้นะทุกคนตอนนี้ก็กำลังรอ pairing รอบที่สองนะคะด้วยความที่ไม้บอกว่ามันเป็นงานใหญ่เนาะวันนี้ไม้ก็เลยจะพามาดูรอบๆงานกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แทนและตอนนี้เราก็อยู่กับโซนขายสินค้านะคะนี่ก็จะมีพวกของของอ่ายูเนียนมาขายด้วยนะคะ อันนี้มันรูปอะไรเนี่ย <laughs> รูปอะไรอ่ะแล้วก็จะมีโอ้ยมีแฟ้มวันพีซมาขายด้วยนะ แล้วก็เป็นพวกการ์ดอ่าดราก้อนบอลนะคะ นี่ก็มีแฟ้มวันพีซ นี่อันนี้มี อ่าการ์ด loader ที่เราซื้อไปที่เราทำคอนเทนต์ไปแล้วนะ เอ้ยลดราคา เอ ที ลดราคาเหลือสองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบเองแล้วก็มี sleeve มาขายด้วย อ่ามี sleeve ดราก้อนบอลมาขายเพียบเลยนะของดราก้อนบอลก็มีอ่านี่มีของ Battle Spirit ด้วย นี่ แล้วก็มีมีของดิจิมอนด้วยนะคะมากมายไก่กองเดี๋ยวเขาจะมีเป็นเหมือนเป็นพาสปอร์ตให้ทำกิจกรรมอะค่ะแล้วเขาจะให้เราสแตมป์สะสมสแตมป์ให้ครบเท่าไหร่ไม่รู้มันยังไม่ดูยังไม่ได้ดูกติกานะพอสะสมครบแล้วน่าจะได้รางวัลนะอ่ะแล้วตรงนี้ก็เหมือนจะมีของเดสมั้งมาขายด้วยนิดนึงนะอ๋ออันนี้เป็นชุดของการ์ดโอเดนย่าไหมอ่ะที่เราไปดูหลายๆงานเนาะอ๋อของข้างในเขาเป็นอย่างนี้เหรอเพิ่งเคยเห็นข้างในนะนี่แล้วก็จะมีพวกเสื้อวันพีซมาขายด้วย นี่ โอ้ยฉันชอบลายปักนะแต่ไม่น่ามีลูฟี่ฝั่งซ้ายเลยวะโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยนี่เห็นในโฆษณาอยู่อ่ะเป็นกางเกงช้างลายวันพีซ ต้องเรียกว่ากางเกงวันพีซดิไม่ใช่กางเกงช้างเนาะอ๋อแล้วก็จะมีพวกกันพาด้วยนะคะ มาวางขายเนาะ เออเดี๋ยว Bandai เขาจะมีไอ้นี่ทุกคนเกมการ์ดใหม่เป็นเกมการ์ดกันดั้มเนาะเราจะเล่นนี่ค่ะที่นันจูนะแต่ไม่รู้จะมาหรือยังอ๋อมีเรือเรือของวันพีซมาด้วยนะนี่อ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะพอมาถึงหน้างานเราก็มาลงทะเบียนตรงนี้แล้วก็เขาน่าจะมีเป็นพาสปอร์ตให้เนาะเพื่อที่จะเอาไปเล่นเกมต่างๆนะคะป้าเดี๋ยวเราไปดูภายในงานดีกว่าเขาจัดใหญ่เวอร์ทุกคน ใหญ่จริงนี่ตรงนี้ก็จะเป็นฮอลเข้าไปในส่วนของโซนการแข่งขันนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีอันนี้มันไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรนะแต่มันจะมีเป็น backdrop ให้ถ่ายรูปมั้ง อ่ะ Backdrop ให้ถ่ายรูปแหละ แล้วเหมือนกับว่ามีให้รับสแตมป์ด้วยนะคะ ถ้ามาถ่ายรูปกับ backdrop แล้วก็จะได้สแตมป์มั้ง อ๋อ ตรงนี้เป็นเวทีไอดอลค่ะ เขาจะมีคอนเสิร์ตนะ นี่งานเรามีสองวันเนาะ ก็จะเป็นตามนี้เลย วันที่เก้ากับวันที่สิบ stage ไม่ใหญ่มาก ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มงาน แต่ว่าก็เริ่มมีคนมาละ คนที่เขาตามไอดอลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเริ่มมานะคะ หมายว่างานวันรอบนี้คนมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเขามีกิจกรรมหลายอย่าง แล้วก็เนี่ยมันมีไอดอลมาด้วย แต่ว่า <laughs> ไม้เป็นคนไม่ตามไอดอลไง ก็เลยไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนึง คือมันมีเป็นจะเรียกว่าไงดี เป็นสามฝั่งสามโซนดีไหมอ๋อ ตอนนี้เหมือนกับจะจะ pairing แล้วนะคะ เดี๋ยวไม้ขออนุญาตไปแข่งก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าโซนที่เหลือมีอะไรนะ ไปขอไปแข่งกันค่ะ แข่งเสร็จแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ก็ไปเจออะไรนะ ลูฟี่ม่วงล้วนมา ก็ชนะมานะคะ ไปแข่งเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราพามาดูส่วนของนิทรรศการกันต่อดีกว่า เขาก็จะมีแบบว่าจัดโชว์การ์ดหรูอะไรแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่วันพีชนะรอบนี้ เพราะว่าเราแข่งกันห้างานห้าการ์ดเนาะ มีการ์ดของเรื่องอื่นด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เริ่มมากับดราก้อนบอลเลยนะ นี่เบจิต้าใช่ไหมนี่การ์ดดราก้อนบอลนะคะ ก็ถ้าใครแบบว่าเป็นแฟนดราก้อนบอลนะ ก็น่าจะชอบเนาะ การ์ดก็สวยอยู่นะนี่ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ แน่นอนว่าจะต้องมีการ์ดวันพีซอยู่แล้วนะนี่ ก็อันนี้ก็จะมีการ์ดใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยเนาะ ก็จะเป็นของ โอ พี ล่าสุดของ ศูนย์เก้า นี่ นี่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 โรเจอร์ โรเจอร์สีทองนะคะ หลายตังค์อยู่นะใบเนี้ย นี่แล้วก็จะมีพวก gold rare อะไรแบบนี้ด้วยนะ นี่ ก็จะเป็นของหรู อันนี้น่าจะของหรูชุดศูนย์เก้าไหม ใช่ใช่ที่ไม้ไปเปิดอยู่เนาะ อ่า แล้วก็จะมีแบบเป็นพวก common เอส อาร์ อะไรแบบนี้ตามลำดับเนาะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นของเก่าไหม นี่ ของเก่าของหรูเก่า ก็สวยๆเยอะอยู่นะ นี่ของหรูของหรู แล้วงานนี้ประเด็นคือเขาแจกด้งใหม่แต่เป็นด้งอุตะเหมือนกัน แต่ประเด็นคือไม้อะไม่ได้อยากได้อุตะทุกคน แต่มันเป็นด้งอุตะที่เป็นอุตะกับอาโดะแล้วไม้ชอบอาโดะไง ไม้อยากได้มากเลยอะแต่ว่าแบบต้องอันดับ top top ที่ว่าเขาถึงจะได้กันนะ แต่แบบอ่ะฉันไม่ได้แล้วหนึ่งถ้าถ้าถ้าอยากได้คงต้องไปซื้อใช้เงินในการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งใบนี้ก็แพงอยู่นะอ่ะเดี๋ยวไปดูต่อไป โอ้อันนี้เป็น Union ค่ะ นี่การ์ด Union นะเขาก็มาจัด นี่ อันนี้มันคันเอ่อพวกไรเดอร์นี่ ของชุดใหม่มั้งไม่ไม่แน่ใจนะคะ ฝั่งนี้อ๋ออันนี้ก็ของใหม่ อันนี้เป็น Union ของใหม่เหมือนกัน เป็นไคจู Number Eight ใช่ไหมมันไม่ได้ดูนะ ทั้งสองอันเลย ทั้งสองซีรีส์เลย นี่ นี่แล้วก็มีการ์ดดิจิมอนด้วย นี่ใครชอบดิจิมอนก็ มาดูมาลองเล่นกันได้นะ การ์ดเขาก็สวยอยู่นะ อันนี้พอดีว่าไม้ไม่ได้เล่นดิจิมอนเนาะไม้ก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อะค่ะว่ามันเป็นการ์ดชุดใหม่หรืออะไรยังไงเนาะ อ่ะถ้าใครสนใจก็อันนี้ก็เป็นพวกน่าจะเป็นของหรูแหละ อ่ะก็ตามนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็มี Battle Spirit ด้วยโอ้ Battle Spirit นี่ไม้ว่ามันเป็นเกมการ์ด Bandai ที่อยู่มานานมากๆเลยนะเพราะแบบว่ามันมีก่อนที่ไม้จะเข้าวงการการ์ดอีกอะ นี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ของหรูไหม น่าจะใช่เนาะการ์ดเขาก็สวยอยู่นะ นี่ อ่ะแล้วนี่เขาก็มีกิจกรรมด้วยนะทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเก็บสะสมแต้มเนาะก็จะมีเป็นกงล้อแล้วนี่อะไรอ่ะเหมือนหย่อนลูกบอลน่าจะหย่อนลูกบอลนะคะ อ๋อนี่ยิงปืนโอ้ ยิงปืนนะคะ อ๋อ ไหนดูเขายิงปืนหน่อยโอ้ยแต่มันยิงง่ายป่ะแบบว่ามันดูใกล้จังเลย อ่าไม่โดน อุ้ยของรางวัลเขาน่ารักจังเลยอ่ะดูดิ โอ้ยโดนด้วยอ่ะ ก็เป็น feel งานวัดเนาะแต่รู้สึกว่าเหมือนงานกิจกรรมมันน้อยกว่าเดิมปะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในฮอการแข่งขันกันไหมแต่หมายว่าอันเนี้ยฮอแข่งอ่ะมันแอบเล็กกว่างานที่แล้วนะอาจจะเป็นเพราะมันมีแบ่งเป็นโซนด้วยแหละอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะมันจะแน่นๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่ารอบนี้มันแบบฮอมันค่อนข้างจะเล็ก เนี่ยฮอมันเล็กมากเลยอะ แล้วก็แบบบวกกับแข่งห้าการ์ดคนก็เยอะหน่อยนะคะนี่ก็ภายในฮอนะคะ เฮ้ยอันนี้เขาแข่งอะไรกันอยู่ อันนี้น่าจะแข่งอยู่นะคะ แข่ง Battle Spirit นี่
คนไหนที่ไม่มีคู่แข่งมานั่งนะครับ
อ่า อันนี้ยู เอค่ะ
สามารถแจ้งผลบนแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ
กำลังแข่งยูเอ กันอยู่เนาะ
ตอนนี้เวลาผ่านห้านาทีแล้ว ถ้าหากว่าไม่มีผู้เข้าแข่งคนไหนนะครับ
อื ม
สามารถแจ้งผลได้เลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเวทีหลักนะคะ เมื่อกี้มีคอนเสิร์ตด้วยไม่ไม่แน่ใจว่าวงอะไรมานะ
เตอร์ฝั่งซ้ายหอนะครับสีจอสีน้ำเงินเป็นหลักนะครับ
อันนี้ก็ pairing รอบที่สามแล้วนะคะเดี๋ยวไม้ก็จะไปแข่งแล้วเหมือนกันเดี๋ยวออกไปเอา deck ก่อน อ่ะก็อันนี้เป็นในส่วนของงานวันที่หนึ่งเนาะคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมีงานอีกวันหนึ่งไม้ก็จะมาด้วยเนี่ยแหละแต่ว่าคงจะไม่ได้คอร์สมาแล้วเนาะคอร์สแค่วันเดียวพอคอร์สอะไรเยอะแยะเหนื่อยเธอถ้างั้นเดี๋ยวไม้ก็ขออนุญาต ไปแข่งก่อนนะคะกับ pairing รอบที่สามเนาะแล้วคิดว่าวันนี้น่าจะไม่มีอะไรละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถ่ายบรรยากาศของวันพรุ่งนี้มาให้ดูด้วยดีกว่างั้นเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะไป อ่ะทุกคนมาเห็นไม้ในสภาพนี้ทุกคนน่าจะทายกันถูกแล้วนะว่ามาแบบนี้คือวันพรุ่งนี้ไม่ไปแข่งแน่ ใช่ คือคุยกันแล้วกับชาวแก๊งนะคะ พรุ่งนี้เราจะไม่ไปแข่งกันแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้คิดว่าคนน่าจะแบบเยอะแบบเยอะมากๆมหาศาล เพราะว่าวันนี้บอกเลยว่าตอนช่วงเช้าคือแบบ อือหือ ใช้คำว่าวุ่นวายได้ไหมแบบว่าคนเยอะมากแล้วแบบอะไรหลายๆอย่างอะเนาะแบบแล้วแบบคือพรุ่งนี้มันจะมีพวกดาราศิลปินที่แบบว่าค่อนข้างแบบจะตัวใหญ่กว่าวันนี้นิดนึงก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้คนอาจจะเยอะกว่าวันนี้ ก็เลยตัดสินใจกันว่าโอเคพรุ่งนี้ไม่ไปแล้วนะ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> ในคลิปก็แบบกะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปอีกไงแต่ว่าดันเปลี่ยนใจกระทันหันเป็นไม่ไปแล้วนะคะ ก็เลยโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นเราก็เลยจะเอาของรางวัลที่แบบว่า draw gift มาให้ดู คือไม้เล่นไปสี่ตาเนาะก็ชนะหนึ่งแพ้สามว้ายตายแล้ว <laughs> ก็ชนะชนะลูฟี่สีม่วงล้วนนะคะ แล้วก็แพ้โดฟาสองนามิหนึ่งนะ ก็เลย drop ไปเลยเพราะว่าเขาน่าจะแข่งกันประมาณ เจ็ด แปด เก้า รอบเลยนะคะวันนี้ แล้วคือด้วยความที่แบบมันวุ่นวายช่วงเช้าเนาะถ้าปกติอะเราจะแข่งกันเริ่มประมาณ สิบเอ็ดโมงโดยปกติ แต่รอบแรกนะ แต่ว่าพอมาวันนี้ด้วยความที่มันมีทั้งหมดห้าการ์ดไงสิบแล้วจ้ะมีทั้งหมดห้าการ์ดไงแล้วแบบว่าไหนจะมีคนที่ walk in นั่นนู่นนี่อีกก็เลยแบบทำให้กำหนดการมันค่อนข้างจะแบบเลื่อนไปหน่อยอะเนาะกลายเป็นว่าวันนี้รอบแรกเราได้แข่งก็บ่ายโมงแล้วว่ะทุกคนก็แข่งเจ็ด แปด เก้ารอบก็ไม่รู้เสร็จกี่โมงเหมือนกันนะคะเราก็เลย drop กันก่อนเนาะเล่นไปแค่สี่รอบแล้วก็กลับเลยแล้วก็จริงๆมันมีกิจกรรมการสลิงเกอร์ด้วยแต่ว่าไม้เล่นเสร็จก็สี่โมงแล้วอะไม้ไม่แน่ใจว่าการสลิงเกอร์เขาปิดกี่โมงนะก็เลยแบบเออไม่เอาดีกว่าไม่เล่นเราก็เลย drop แล้วเวลา drop เนี่ยเราจะได้ของขวัญ draw gift มาเนาะไม่ใช่ของขวัญของรางวัล draw gift มาก็จะได้เป็นจุ่มนะคะไม้ก็จุ่มมาได้เป็นซองใส่ด้งลายซันจินะคะจริงๆมันได้การ์ดลูฟี่อีกใบหนึ่งด้วยเป็นลูฟี่ไล่เก้าหรือสิบนะจะไม่ได้อ่าเป็น art ที่แบบว่ามีเฉพาะในงานแข่งแต่ว่าพอดีว่าไม้ไม่มีให้ดูนะเดี๋ยวแปะรูป แปะรูปขึ้นมาแทนเพราะว่าขายไปแล้วจ้ะ <laughs> ก็ของรางวัลที่ได้มาก็ประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกใช่ไหมในงานก็จะมีแบบว่าเก็บแต้มแล้วเอาไปแลกของรางวัลได้อีกอันนั้นไม้คิดว่ามันน่าจะได้พวกการ์ดของเกมการ์ดอย่างอื่นไอ้ห้าเกมการ์ดอะค่ะแล้วจะได้ลูฟี่ไล่หกด้วยมั้งที่เป็นวานิลานะไม้จะไม่ได้เดี๋ยวแปะรูปอีกที <laughs> พึบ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 เนี่ยคนขี้เกียจนะทุกคนก็เลยต้องใช้เทคโนโลยีในการช่วยเหลือเอานะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Bandai Card Game Fest นะคะคืองานนี้มันใหญ่มากจริงๆทุกคนแล้วคือรางวัลก็แบบสุดจึ้งสุดปังนะที่ที่ไม้อยากได้ที่สุดก็คือเอ่อด้งอาโดะที่ไม้บอกคืออยากได้มากคือที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาแจกคนที่ไปคอนอาโดะไงทุกคนก็ถ้าฉันอยู่ญี่ปุ่นฉันก็จะไปคอนอาโดะเหมือนกันแล้วก็คงจะได้ด้งอันนี้มางงๆแต่คือไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นไงแล้วก็แบบตอนแรกก็สงสัยแล้วนะแบบเอ๊ะเห็นอาโดะเขามีด้งอันนี้ออกมาแบบเขาจะแจกที่ไทยไหมนะไม่มั่นใจเพราะเห็นเขาแจกในคอนอ่ะเนาะกลายเป็นว่าแจกงานนี้แล้วแบบอ้าอยากได้มากเลยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาไหม <laughs> ก็เหมือนเดิมนะคะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ไม้ด้วยนะคะก็ประมาณนี้ค่ะไม้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ